ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official ครับผมได้มาถึงสถานที่ตั้งเวทีแล้วครับผมนี่ฮะ พื้นที่ก็โอเคอยู่นะครับผมที่จอดรถเยอะแยะเลยครับพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับ ครับ โอ้มีสนามมีแข่งตะกร้อด้วยนะครับพี่น้องนี่ครับผมพี่น้อง ฉลองศาลาหลังใหม่นะครับพี่น้องนี่ครับผม
นี่ เดินทางมาถึงคู่ที่สองครับ
นะครับ นี่ฮะ
คู่ที่สองครับเป็นจูใหญ่นครบาล
ต้นไม้เยอะครับผมสนามโอเคอยู่ครับพี่น้อง
พบกับประคองแท็กเตอร์ครับ ประคองแท็กเตอร์ครับนี่ ในเสื้อสี ดำแดงครับ
เรามีตะกร้อน้ำครับพี่น้อง
จูใหญ่นครบาลครับในเสื้อสีเทาครับ นะครับ อีกหนึ่งทีมเต็มครับสำหรับนี่ จอเตี้ยเอ็กจูใหญ่นครบาลครับ
ถั่ว
กับทางด้านของประคองแท็กเตอร์ครับ ครับลูกนี้เสิร์ฟมาครับยกมาได้สวยเจ้าปอนยกดีซะด้วยครับโอ้โห
ถั่ว
และก็แต้มแรกครับเป็นของประคองแท็กเตอร์ครับ นำเลยครับ 0-1 ครับ หยอดอีกทีโอ้โห
โอ้
ลูกนี้ขาตายเลยครับสำหรับเจ้าปอน โอ้โหลูกนี้แรงไปครับ มาลูกเสิร์ฟลูกนี้โอ้โห แรงครับ สำหรับนี่ประกอบแท็กเตอร์ครับ
ร้านค้าอยู่ด้านนอกนะครับพี่น้อง
โค้ชมาด้วยนะ เป็นโค้ชและผู้จัดการทีมสำหรับทุกทีมนะครับ โอ้โห ขึ้นสวยขึ้นจังหวะนี้ครับ
เมื่อไปหามันอยู่หันบ่หลับ
เอาละครับนี่ จอเตี้ยที่ใหญ่นครบาลครับ โอ้โห นี่ครับ น่าจับตามองครับสำหรับนี่ครับเจ้าโอ๊คครับ
นี่ครับ
โอ้โหขึ้นทำได้ดีครับ โอ้โหลูกนี้แก้ไขไม่กระติดกระปอยครับ
เอา
โอ้ลูก
วันนี้บัตรราคา 50 บาทนะครับ บัตรเข้างานครับพี่น้อง
ที่ครับโอ้โห
นี่เด้อพี่น้องเด้อวันนี้12 13ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ ศาลาประเรียนนะครับผม นี่ครับวันนี้มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง
พอเราอยู่ใส่ท่อนะครับ แม่ค้าแม่ขายเป็นกับมาเบิ่งสถานที่
นี่พี่น้อง
ของขายของพาคนไปเบิ่งเด้อ พอเราเข้าเนาะ
เนี่ย วัดสิริมงคลนะพี่น้องศาลาหลังใหม่งามครับพี่น้อง นี่ครับ
โอ้โหยังลงครับ โอ้ เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนแดนครับ
โอ้ยศาลา นี่เด้อพี่น้องเด้อคืนนี้นะครับผม
มาลูกนี้ลงโอ้โห เอาละครับแก้ไขมาครับ
นี่คือบริเวณ ในวัดนะครับผมสาธุครับสาธุกับหลวงตาครับผม สาธุเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ครับ
ขออนุญาตเลยครับ ครับ
มาดูกองสอยดาวนะครับผม สาธุ
ครับลูกนี้ลงไปแล้วครับ
ของหลายครับพี่น้อง ล้วงไหทองคำ บ้าเนาะ
ลูกนี้ออกไปครับ โอ้โหหนีห่างออกไปเลยครับ มาลูกนี้
ป๊าด
โอ้โห
หลวงไหพาโชค
ครับ ลูกนี้ยัดอีกทีครับ แกะไม่ขึ้นเลยครับ ผู้เล่นของนี่ครับ ประคองแทรกเตอร์ครับ อีกทีลูกนี้ โอ้โห เอาละครับ หนีห่างออกไปเรื่อยครับ สำหรับนี่ครับ จอห์นเดียร์ อิฐจิ๋วใหญ่นครบาลครับ นี่ครับ 16 ต่อ 4 แล้ว โอ้โห ลูกนี้ลองหยอดอีกทีครับ ไม่พลาดครับ
ตู้เย็นไหม อากาศดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แม่จะเอาหยัง จักรยานกลับบ้านดิ
หยอดยกมาอีกที ลูกนี้ตามมา โอ้โห
เอาได้หยังเอา
มาแล้วครับ 18 ต่อ 5 แล้วครับ
บอกว่าม้วนในเบอร์ 4 สอง สองมันหยังเนาะบ้านเนาะ
ลูกนี้ โอ้โห นี่ครับ
น้ำส้ม
อันเดียวกัน ยกมาไหนบ่ อันเดียวกัน
เรียกว่านี่นะครับ
ใส่ที่แม่ เอาสักสองใบเนี่ย
นี่ครับ เอาละครับ จังหวะนี้
อันนี้เด้อ
ยกได้สวยลูกนี้
มาครับ เสี่ยงโชคนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โดนด้วยครับ
<coughs>
9 ต่อ 6 ครับ
เอาอันไหนก็ได้
สำหรับสถานที่หม่องแม่ค้า
เอามาทีละสองอันเลยพี่น้อง
เพิ่นมาขายของนะครับ เบิ่งเด้อคุณลุงเด้อนะครับ เบิ่ง ถ้าพอยักใหญ่ใส่สวยเอากันนะครับ ผู้มาก่อนก็ขออนุญาตให้ผู้มารุ่นนำแน่เด้อ เฮาแบ่งกันนะครับพี่น้อง ถือว่าเฮามาร่วมค้าขายในมือนำกันเนาะนะครับ เฮามาหาเงินร่วมกัน ฉะนั้นก็ต้องอาศัยไทเพิ่งกันเด้อนะครับ
เอานี่
ก็อยากขายนำเฮาเนาะ เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็บ่อยากกลับนะครับ ฉะนั้นผู้มาก่อนก็ขออนุญาตให้เกียรติเพิ่นนำเด้อ ขยับขยายเอากันนะครับ ขยับขยายเอากันเนาะ เนื่องจากว่าสถานที่
ของผม ของผม
มันบ่กว้างนะครับพี่น้อง มันบ่ไกลกว้างเนาะนะครับ ขยับเอากัน เป็นจังได๋ให้เฮาอยากค้าอยากขายนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เว้าให้